เอาลงไปเล่นนะครับอธิษฐานขอพรหลวงปู่แล้วก็มาตักไข่ได้เลย
บรรยากาศในงาน
ออกอีกแล้ว โอ้โห ท่านผู้ใหญ่พิพัฒน์กับพี่เชษ100 บาทโอ้
โอ้โห
ได้ พิพัฒน์ธีระกับพี่เชษ100 บาท
พี่โจเช่ พี่เช่ 100 บาท
เท่ากับ เสี่ยงโชคต่อไปอีก6ใบได้เลยสบายๆใช่ครับ6ใบต่อไปอาจจะเป็นงัวก็ได้นะ
โอ้โห ได้เพิ่มอีก6 ใบ เอาไปแข่งโชคต่อ
นี่จะเป็นทอง
ผู้ใหญ่พิพัฒน์นี่ละอากาศนะครับพี่โชเช่นะครับออกไปแล้ว
มีพัดลมด้วยครับออกทยอยออกเรื่อยๆนะครับที่เหลือที่เหลือจะต่อเลยต่อที่เหลือทั้งหมดที่เหลือ
อะไรนะ แฟนคลับไลอ้อน
จักรยานอีก 2 แถม
ใช่
2 6 คัน 6 คันสบายๆนะครับ
ยายก็ดู
พัดลม
เป็นไรอันเหมือนกัน
ดูจากไหน
เหรอเป็นแฟนอ๋อแฟนไลอ้อน
120 ตัว
ติดตามน้องมานานยัง
นานแล้ว
โอ้ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
มีสองแถว
เพลงแรก
แต่ว่า
ตะเริ่มอ่ะ
ในที่สุดคือ
เพลง
ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
คือว่าเราปล่อยออกหมดใช่
เหรอ มาจากไหนแม่มาจากไหนกัน
อยู่นี่แหละ
แค่
เดี๋ยว
ไปแล้วเห็นไหม
ได้ดูนานยัง แม่ติดตามนานยัง
นานแล้ว
โอ้แม่ใส่กางเกงวัยรุ่นมากเลยอะ โอ้ย โอ้ยดูแม่
นะ70แล้วนี่
เดี๋ยว โอ้แม่70เท่าไหร่นะ70เท่าไหร่นะ
71
71แม่ใส่กางเกงจับมากเลยอะ
บอกเลยอันไม่ได้
ฮะ
ตามมาตลอดเลยเริ่มเล็ก
อ๋อมาเป็นกลุ่มเลยมากันหลายคนเลย
นายก
แม่ยกไรอัน
เป็นแม่ยกไรอันเลย
แฟนคลับเป็นแฟนคลับ อย่าเรียกแม่ยกเลยว่าเป็นแฟนคลับ
ตัวเท่าไรเนี่ยเสียตัวเท่าไรเนี่ยอยากได้
อ๋อเขาไม่ทำแล้วค่ะ
FC
FC
ให้แม่กันก่อนทีเนี้ย ได้ใส่ไง
แม่
คนเลยเนี่ยเอามาขายเลยไปมาขาย
ไม่มี
ไอ้นี่ต้นแต่กับ
มาอ๋อใส่เสื้อเหมือนกันเลย เดี๋ยวหนูข้องใจน้ำอะไรนะแม่
เอาไหมคะ เอาไหมล่ะ ชื่นใจ เอาไหมคะ น้ำชูกำลัง
น้ำชูกำลังน้ำชูกำลัง
แค่นั้นนะมี
แม่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาธรรมดา
อะไรใกล้ๆ
โอ้
โอ้โห
ไปแล้ว
แต่ติดใจกางเกงแม่จังเลยเนี่ย
นี่แน่อายุเราเหลือน้อยแล้วเราต้องแต่งให้วัยรุ่น
ดู
อันนี้มาจากกรุงเทพกันเหรอ
อ่ะมาจากอ่างทองมาจากอ่างทอง
น้ำกินเราไม่มี
มาจากไหนครับผม
ไม่แม่ดูไรอันนั้น นางก็เริ่มเล็กไอ้น่ะ
พี่จะเป็นที่ไหนครับ
เหรอ
เออเลย
โอ้โห
บอกก็ติดเป็น
เราไปอยู่ช่อง
ตามไปขอทาง เนี่ย เอาไม่รัก
โอ้โห โชคดีโชคดี
ตลาดไอ้อันมา เกมแม่ทางเออ
ขอรายงานสามลูก
เนี่ยเขาขาย